สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาเจอกับใครเนาะวันนี้ วันนี้สาวพรมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้นะ <laughs> มาเบิ่งบรรยากาศทะเลมื้อนี้ บรรยากาศอันงดงามของ <laughs> ทะเล <laughs> คนเงียบกริบพี่น้อง พาเบาวิวมาอันมาเล่นน้ำเบาวิวสิมาเล่นน้ำมื้อนี้ตอนแรกน่ะนะ <laughs> เขาอยากเล่นน้ำก็เลยสิพาเขามาเล่นน้ำมื้อนี้จักสิเล่นบ่พี่น้องเบิ่งน้ำน้ำอันน้ำบ่ลงเด้อพี่น้องน้ำขึ้นเด้อนี่พุ่นน่ะ น้ำขึ้น น้ำบ่ลงปกตินี่น้ำลงไปพูนไกลๆพุ่นเด้อพี่น้องแต่ว่าอันนี้นั่นน้ำลงอันน้ำขึ้น น้ำขุ่นพร้อมโอ้ยน้ำขึ้นเบาวิว
บ่เป็นตาเล่นหรอก
น้ำขุ่นนี่พี่น้องเบิ่งคลื่นไหม แต่ว่าฟังพุ่นน่ะมืดตึบคือฝนสิตกได้พี่น้องพุ่นน่ะ
เราจะนั่งหรือเราจะโบ
พูนพุ่นน่ะ มื้อนี้สาวพรก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศทะเลนำกันเพราะว่าหายไปโดนแล้วเนาะบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง <laughs> เงียบบ่
เธอ
<laughs> เงียบกริบนี่มาเบิ่งผู้ใดนี่ <laughs> หอบสาดสิไปเบิ่งหนังกลางแปลงเด้อพี่น้อง <laughs> หาบเสื้ออันหอบเสื้อหอบสาดไปเบิ่งหนังแหมคืออันสมัยแต่อันเด็กน้อยแต่สาวพรเด็กน้อยเนาะ
อันแลน แลนหาศาสตร์ตั้งแต่บ้านมาไปเบิ่งหนัง
แต่ แต่ว่าอันเบาวิวเขาก็บ่แม่นหรอว่าเนาะสมัยซุมื้อเนาะ
ทันอยู่
แต่สมัยแต่ก่อนนั่นหอบสาดพี่น้องเอ้ยย่างเป็นกิโลสองกิโลพุ่นเด้อไปเบิ่งหนัง ยามไปน่ะโอ้ยม่วนคักแต่ยามกลับมานั่นขานั่นจนย่างสิบ่ฮอดเรือน <laughs> ให้เบิ่งวิว
เหนียวอ่ะ
รถอันนำทางก็สิบ่ค่อยสิมีแล่นพี่น้องมันเงียบหลาย
ไปแหลมบ่ แหลมมารีไฮ
เออ มาพี่ก็สิพาไปแหลมพี่น้อง <laughs> เบาวิว
ฝากกระเบิ่งไหมฝากกระเบิ่งไหม
เออ มาพี่แล้วสิพาไปแหลมบัดหั้นนี้อืม
ก็จะพาไปแหลมไง
สิพาสาวพรไปเบิ่งแหลม ไปแหลมมาลีไฮแหลมมาลีไฮบ่
ใช่
แหลมมาลีไฮ
จะไปถ่ายรูปอยู่แหลมมารีไฮกันนะคะ
แม่นบ่
แมนอยู่
งามบ่พี่น้องบรรยากาศ เป็นอาทิตย์แล้วเนาะพี่น้องบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งกำลังนี่ล่ะมื้อนี้แล้วมาได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ <laughs> สาวพรนี่โอ้ยเฮ็ดจั่งใดเนาะคือว่ามีคลิปเปิดไปก็บ่เห็นมีคลิปเนาะ เอฟ ซี ก็สิว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย สาวพรสิพยายามให้สิสุด พยายามให้สิสุดสิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะอันนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศ อันเคยเคยพามาถ่ายแล้วเนาะเที่ยหนึ่งเนาะมาให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าบรรยากาศไปจั่งใดมาจั่งใดแต่ว่าอันช่วงอันนี่มันอัน เพราะว่าอันนักท่องเที่ยวเนาะคนไทยเฮานี่แหละเขาจะมาชอบมาศุกร์เสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์พี่น้องก็สิหลายอยู่ก็สิบ่เงียบจั่งซี้นะพี่น้องเนาะก็สิหลายอยู่ อันนี้มันเงียบเนาะมันเงียบ มื้อธรรมดามื้อนี้ก็วันอังคาร วันจันทร์วันอังคารพู้นวันศุกร์วันศุกร์ตอนแลง วันเสาร์พู้นเด้อคนหลายบ่บ่แม่นพวกฝรั่งพวกหยังเดะพี่น้องก็คนไทยเฮานี่แหละเนาะมาจากกรุงเทพมาจากต่างจังหวัดต่างหยังซี้นะพาลูกพาเต้าเพิ่นมาเที่ยวเนาะพู้นน่ะน้ำทะเลอันน้ำมันคลื่นแรงแรงพี่น้องเว้าวิว่าสิเล่นน้ำสงสัยสิเล่นบ่ได้พี่น้องสงสัยสิเล่นบ่ได้คลื่นมันแรงนี่
อิหยัง
<laughs> ระเบิด <laughs>
อ๋อโหดเนาะ
ใช่พี่เบิ่งน้ำบู๊ยสงสัยลมเดะนี่ เบิ่งรอยสงสัยลมแรงอยู่เดะนี่ป๊าดน้ำคือขุ่นแท้บัดเทื่อนี้น้ำขุ่นเด้อพี่น้องอ๋อพี่ตะกี้น้ำมันอยู่พี้เนาะพี่ น้ำอยู่พี้เดะพี่ แต่ว่ามันลงไปฮอดพู้นเบิ่งเสียงน้ำบ่าววิวสิเล่นน้ำน้ำขุ่นขุ่นโอ
เดินมาสับฟัง
้ บ่าววิวสิเล่นน้ำเลยบ่ได้เล่นซ้ำแล้วได้สิย่างกลับคืนเนาะพี่น้องเนาะย่างกลับคืนไปก็จักสิไปอันทางแหลมหรือสิไปไสอันนี้เขาขุดหาหอยเดะเดะพี่น้องนี่ นี่ขุดหาหอย หาหอยอิหยังตัวน้อยน้อยนั่นแหมพี่น้อง เขาเอิ้นหอยอิหยังตัวน้อยน้อยพู้นน่ะเบิ่งน้ำป๊าดลม ลมคักลมแน่หอยเขาหาหอยพี่น้องน้ำมันลงเนาะน้ำมันลงเขาก็หาหอยกันพู้นบ่าววิวย่างไปพู้นแล้วพู้น <laughs> ตั้งใจว่าสิมาเล่นน้ำอย่างดีสาวพรก็เลยบ่บ่ได้ไปขึ้นเขาเนาะพี่น้องบ่ได้ไปขึ้นเขาออกกำลังกายแหมเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเล่นน้ำสิมาเฝ้าเพิ่น เพิ่นบ่กล้าลงไปเล่นผู้เดียวต้องมีอันคนยืนเฝ้าเนาะเพิ่นเพิ่นถึงกล้าเล่นเนาะ สาวพรก็เลยอันบ่ได้ขึ้นไปเทิงเขา ไปออกกำลังกายเทิงเขาก็เลยได้มาอัน สิมาเฝ้าเพิ่นปัดนี่ก็บ่ได้เล่นแล้วบัดนี้ พุ่นน่ะคลื่นโอ้ยพ่ออีแม่ <laughs> คลื่นน้ำงามก็ไคเด้อพี่น้องพี่น้องน้ำขุ่น อ้าว <laughs> เบาวิว ป่วงๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs>
พามาเบิ่งอีหยังเนี่ย
ใส่ อ๋อถุง ถุงปุ๋ย พุ่นน่ะ ถุงปุ๋ยเบาวิวว่าอีหยังเนาะดำๆว่าซั่นว่า ถุงปุ๋ย พาย่างเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นเด้อพุ่นเห็นป้ายบ่พู้นพุ่นป้ายเพิ่น ที่สาวพรขึ้นไป ขึ้นไปออกกำลังกายพุ่นป้าย ให้เบิ่งกลับไปพู้นไปทางพู้น ย่างไปไกลๆพู้นแต่สาวพรบ่ได้ย่างไปเนาะมันไกลพี่น้องคร้านย่างกลับคืนมา ปกติสาวพรก็ย่างไปเด้พี่น้องย่างไปพู้นสุดๆอันที่เราเห็นไฟพู้นล่ะพู้นสุดๆพู้นน่ะ ย่างไปออกกำลังกายยามแลงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ไปอันไปออกเทิงเขาเนาะมันมีแนวเล่นเนาะสาวพรก็เลยบ่มาย่างอันบ่มาย่างพี้แล้วเพราะว่าอันไปอยู่ไปเทิงพู้นมันมีแนวเล่นหลาย มีแนวยืด อันเส้นยืดเอ็นหลายเนาะสาวพรก็เลยบ่อันก็เลยบ่ไปทางพู้น ก็เลยไปทางพู้นก็เลยไอ้อันก็เลยอันขึ้นไปเทิงเขาพู้น คลิปนี้สาวพรก็ขอลงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวพร ชาแนล เนาะก็ขอขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาอันติดตามให้เนาะกดติดตามให้กดไลค์กดแชร์ให้อันทักทายเบาวิวก่อนสิจบคลิปเนาะ เบาวิวก็สิมาเต้นให้เบิ่งแงกๆแงกๆ งึกงักงึกงักงึกงักเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เต้นเป็นอยู่
ค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนเด้อขอบคุณหลายๆก็ขอให้ เอฟ ซี สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อขอบคุณหลายๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ